หลานงอแง จันหน้าไม่ไปนะ ลุงก็ไม่ไป ไม่ต้องให้ไปส่งเปลืองน้ำมัน
คือ
ไม่ ตาไปอั้นมาตาไปอั้นตา มีรถอยู่ไม่ไป ไม่ยอมช่วยเหลือ เปลืองเงินเปลืองน้ำมัน ไม่ใช่ว่าไม่เปลือง
แล้วจะไปอันมาอาทิตย์หน้าเหรอ
เวลาแกมานั่นน่ะ
เวลาแกมาก็จะขึ้นรถไปเองไง
อืม พูดยากแกไม่ได้ แกไม่ส่งมันให้ใช้ อ่า คุยกับพี่พี่ป้าดิ สวัสดีจ้า ไปกันเลยจ้า สมเด็จจ้า ส่งหลานอยู่สมเด็จ หลานเว้ายาก เกิดมาเว้ายาก พูดภาษาอังกฤษให้ พี่ป้าฟังสิ
L U
ไปเรียนได้ภาษาหรือเปล่าท่องไป
L G
ออกมาท่องไปเรียนก็ได้
Log Log
ได้แล้วเหรอ
สูงท่อนสูง
แปลว่าอะไรแปลไปด้วย <coughs>
L U N C H Lunch อาหารมื้อกลางวัน M A T H Math Math วิชา คณิตศาสตร์
ใช่เหรอ
ใช่
พี่ป้าเข้าสามคนแล้วเห็นไหม สวัสดีจ้าแม่
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวน้องยูนิคจะพูดเล่าพูดภาษาอังกฤษให้ฟังนะคะ
โอ้ย
อะไรอีกอ่ะ
I don't know
เอาสามคำจำไม่ได้เหรอ
จำได้
จำได้ก็พูดให้พี่ป้าฟัง
เอาพูดไปแล้วแหม
พูดอีก
ให้ L O G
ไม่คำที่หนึ่ง number one
Do you want number one
อืม
L O G อืม อืมอืม
อืม
ก้อนเมฆอ่ะ มันไปเองอ่ะ
Cloudy
Cloudy
อืม cloudy
Cloudy มันเคลื่อนไปเอง
อืม
มันเคลื่อน
อืม
เฮ้ยดูในกล้องสิบรรยากาศข้างนอก
เอ่อ very beautiful สวยมากๆ cloudy today บอกพี่พี่ป้า
Cloudy today.
อืม ตอนนี้ถึงไหนแล้วคะคุณหนู
Home and บ้านแก่งนาขาม
อืม Village เขาเรียกว่า Village Village
Village Village
Win Village
Village
โอ้ เข้ามาสี่ท่านแล้วนะจ๊ะ
เอาขึ้นอีก
หืม
เนี่ยมันเห็นไอ้เนี่ย เนี่ยเนี่ยตรงนั้น
ขึ้นยังไงก็ไม่รู้
เนี่ยเนี่ย มันเห็นอันเนี้ย ไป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 ไฟเขียวแล้ว Green light
Green
Green light
บรรยากาศดีจ้าวันนี้บรรยากาศดีมากๆนะคะ
มันฝนจะตกเลย
เหมือนฟ้าครึ้ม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 แต่
แต่แดดก็ออกอยู่นะ
วันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะหนึ่งท่าน
สองท่านค่ะ
หนึ่งท่านสองท่านสามท่านค่ะ
คนกดไลค์หนึ่งท่านค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะ เข้ามาสองท่าน
อืม
กดไลค์ให้ด้วยนะคะ
อืม วันนี้พบพ่อกับไผ
อืมพบพ่อกับใครล่ะ
อ้าวใครเราพูดแม่แม่อยู่นี่
ยูนิค
น้องยูนิค
น้องยูนิค
สวัสดีกี่ท่านนะมามาอ่านคอมเมนต์ได้
สวัสดีสี่ท่านค่ะ
อืม ไม่มีคอมเมนต์บอกพี่ป้าคอมเมนต์
คอมเมนต์ให้หน่อยค่ะ อยากถามอะไรตอบได้ทุกอย่าง
อืม ถามว่าน้องยูนิคจะไปไหน โอ้โห ชมบรรยากาศ ไปเรื่อยๆด้วยกันนะคะ วันนี้บรรยากาศ อะไรนะ Sky Cloud
ใช่ sky เขา
อืม very beautiful
sky แปลว่า sky แปลว่าท้องฟ้า
ท้องฟ้า yes ท้องฟ้า น้องยูนิคไปเรียนที่ไหนคะ
หืม ยังไม่ได้มีใครคอมเมนต์
เอาย่าถาม
เรียนที่สมเด็จ
<coughs> สมเด็จ
โอ้โอ้
ที่ไหนคะ
ที่โรงเรียนเอกปัญญาสคูล
เขาสอนดีหรือเปล่า
Yeah.
อืม ครูใจดีไหม หืม
ตอบยาก
เอาครูก็เข้มงวดเป็นเรื่องธรรมดา
บางคนบางคนก็ใจดี บางคนก็ไม่ใจดี
อืม ก็ต้องให้เป็นระเบียบ ก็ต้องดุบ้าง <coughs> เป็นเรื่องธรรมดา
โอ้ย ไม่ไม่ดูบ้างแหละ ดูทุกวัน
ถ้าไม่ทำอย่างนั้นเด็กก็ไม่ฟังไง อืม <coughs> สวัสดีกี่ท่าน
สวัสดีสามท่าน
<coughs> กดไลค์ให้สองท่าน ขอบคุณมาก ๆ จ้า
อีกท่านหนึ่งทำไมไม่กดโน
อีกท่านหนึ่ง ข้านางบึงอยู่ มากินข้าว
หกท่าน
หกท่านแล้ว โอ้ย thank you so much
Thank you and and people so much.
อืม Thank you people watching me follow me พูดไปสิ
<laughs> Thank you people.
Follow me
Follow me.
watching me now
Watching me now.
อืม Thank you so much.
Thank you so much.
อืมเออเหอะ accent speak English good ว่ะโอ้โห
อ้าว
ขึ้นมาเยอะแยะเลยอ่านอ่ะ
ไปไหนกัน
ไอ้ speak English go อะไร
Go to school school
อืม
เอกปัญญา school
อืม
ไทยอยู่นี่เจ็ดท่านเจ็ดท่านเจ็ดท่าน
โอ้เกียรติท่าน Thank you so much
Thank you so much and
อ่า มอง
people
อ่ามองดูดูสิดูคน
ขออนุญาต นี่โหทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะตอนนั้น
อืม เขียนว่าไง
ไปไหนกันอ่ะ
อืม เขาบอกพี่ป้า
เสื้อเย็นน่ะเขาบอกว่าไปไหนกัน
อืมเป็นบอกพี่ป้าไป
ไป school school พี่พี่ป้าป้าอาจจะแปลไม่ออก school แปลว่าโรงเรียน
อ่า
ไปโรงเรียน
Where
where คืออะไรวะ
ที่ไหน
ไป where and school
อะไร ส่งอะไร
สมเด็จ
อืม
home and สมเด็จ
อืม
บ้านสมเด็จ
สมเด็จเฉย
สมเด็จ
ๆ อืม บ้าน บ้านโฮม
ตื่นเช้าไปไหน
ชม
โอ้
ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ
อ่า
<coughs> น้องยูนิคหยุดกี่วัน
สองวัน
No สี่วัน
สองวันก็เสาร์อาทิตย์ไง
อ่าเอาไม่นับรวมเหรอ
รวมอะไร
รวมเสาร์อาทิตย์
ก็
Thank you so much people watching me six people
Thank you watching six people.
พูด Six ก็หกคนนั่นแหละ <coughs> Thank you พี่พี่ป้าสิ
Thank you.
อย่าซาหลาย Thank you so much people watching me.
Thank you so much people watching me.
What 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 ก็คือ
Watching me.
ดู what watching me
Watching me.
เออดูฉันหกคน
Watching me six people.
อืม now สิโอ้
Oh, uh, uh,
but oh you go leave go leave go leave
uh. <laughs>
zero <laughs> อ่ะ zero oh come back come back again
Oh, back, come back again.
two people. Thank you so much ตัว
Oh, thank you so much. ศูนย์คืออะไร
อืม ก็ zero ก็คือศูนย์ไม่มีสัก
Zero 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 ไม่มี ไม่มี
Subscribe subscribe comment
Subscribe comment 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 comment
อืม Subscribe comment for me please ตัว
Subscribe comment from me please.
อืม
ไม่มี
วันนี้บรรยากาศดีไหม
น่าจะดีอยู่ในกล้องนะ ดีจากในกล้อง
อืม
ใจฉันมันจะเป็นดอกกุหลาบแล้วเวลาเดินผ่านไป กันดอกไม
Thank you so much
้พอแป๊บเดียวเธอก็ปล่อยมือจากแล้วมายืนตัวสั่นเจ็ดโมงห้าสิบห้าหรือเปล่า
กี่โมงแล้ว
เนี่ย
จะทันหรือเปล่า
ตรงนี้อ่ะ
อืม
เพลอแป๊บเดียวเธอก็ปล่อยมือจากแล้วมายืนตัวสั่นแล้วมายิงดอกไม้
ร้องเพลงให้พี่ป้าฟัง
เฮ้ย
เจ้าเพลงอะไร
สามท่านแล้ว
อืม ร้อง
เพลอแป๊บเดียวเธอก็
เข้ามาสิบท่านสิคะบอกเข้ามาสิบท่านสิ
เข้ามาสิบท่านไปเรียก
เดี๋ยว อ่า น้อง
พี่น้องปู่ย่าตายายอากงอาม่าอาบู
เดี๋ยวน้องยูนิคจะร้องเพลงให้ฟัง
น้องยูนิคจะร้องเพลง เอาสักห้าคน
ร้องเพลงนี้เขาเรียกอะไรภาษาอังกฤษ sing อะไร
อะไรวะ
Sing a song.
Sing a song โอ้ยไม่ไม่น่าจะมีใครเข้า
อ้าว
อ้าว
<laughs> Go read.
Follow
Zero.
Zero zero
Zero.
zero one หนึ่งหนึ่ง one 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 one
Number one.
number one number one
One people.
one people
อืม
two people five people
Five people ก็ร้องเลย Come come come.
ยูนิคคิดว่ามันไม่น่าจะได้นะ
เข้ามาเข้ามา come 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 come.
Come back here. Come back here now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 .
โอ้โหโอ้โห Bird
Come back here now. Zero.
อันนี้ come one people.
แต่ละอย่างเดือมยากยาก
อะไรก็ขาย
ค่ะสะขายหม้อแบบมือสองแบบเนี้ยขาดจน
Stop อะไร ไฟแดงเขาเรียกอะไรภาษาอังกฤษ
ไว้ Left right
Red light stop.
Green light go.
Green อันนี้ red
Left right.
อืม
มันสามารถไปข้างหน้าได้อีกไหมคะ
อ่า Two people ไปก็เลยไป
สองข้างเออร้องเถอะเพลอแป๊บเดียวเธอก็ปล่อยมือจากแล้วมายืนตัวสั่นแล้วมายิงดอกไม้เพลอแป๊บเดียวปล่อยมือจากเออตัวไงมึงเอาชีวิตนี้ไม่หักหาโอวินก็จากไป
Go อันนี้ three people.
คนไร ไม่อยู่แต่เคล้าเธอในเราเรียได้แค่วันเพลงอะไรล่ะ
อืม
กุหลาบเหรอ
ก็แล้ว up to you.
กุหลาบและเดินพอแล้วหัน
แต่อย่าร้องยาวร้องยาวไม่ได้
ไป ช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเสียเวมารอใครหาแล้วน้องก็โดนเทอ่านดูข้างหลังแล้ว
รถยูนิคเหรอ
ไม่ใช่มันเขียนว่าโรงเรียนอีกปัญญา
ก็รถยูนิคนั่นแหละ
ไม่ใช่
คันนี้เลย
ไม่ใช่คันยูนิคไม่ได้เก่าแบบนี้คันยูนิคใหม่กว่านี้
อ่า
หัวใจสิเองมาทำหลังคลองกุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทนหัวใจเหตุจังใดก็บอกเคย สมหวัง บอกสุขของให้พอ หัวใจมันสิพัง บ่มีไผ
ใช้กี่คน
ฮัก ก็บอกเป็นหยัง จบจึ
เพื่อน
ง อิหยังอ่ะ
บายบายเพื่อนนะ
บ๊ายบายแต่ไม่ใช่รถหนู ไม่ใช่รถหนูก็เลยบ๊ายบายไปเถอะ
อ่า คิดว่าใช่
รถหนูเขาจะเป็นแบบทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า
อันใหม่กว่านี้
อืม อันนั้นมันไม่มีป้ายอะไรเลยรถหนูจะมีป้ายอยู่ข้างหลังแล้วมันจะ ติดว่ายี่สิบเจ็ด เพลงอะไรนะ โอ้วอลโล
Zero
ซีโร่ ซีโร่ซีโร่หนูไม่หนูไม่ หนูไม่ถนัดพูดอ่ะซีโร่มันไม่ถนัดพูดยูนิคยาโบ
เอาก็เป็นศูนย์ไง zero เอา
ยูนิคไม่
ลองพูดสิ
ถนัด
one
one
เอา
one follow
ไล่พัน one two three four
อันนั้นได้หมดแล้ว
five ก็ได้แล้วล่ะ
one two three four five six seven eight nine ten
What's your name?
My name is Unique.
Nickname?
Nickname
No, Unique นั้นชื่อเล่นก็ nickname name name ก็ชื่อจริง
ก็รู้
อืม
ยูนิคก็จะบอกแล้วว่าสุภัทรา
โอ้โห
โอ้
โอ้ thank you so much อ่า ภาษา speak English.
I don't know.
Oh, you know about thank you so much, thank you so much for follow me, thank you.
H H I high
อืม Hi hi อ่ะ
High
อืม
H I high
สวัสดีนะ
โอ้โห
อ่านมึงดูว่าเอ้ย ถามมึงกันหน่อยอยู่ประเทศใด Where you from?
Where you come from?
อืม Where you come from? ออก accent
Where you come from?
อืม
You know and English.
อ้าว ก็ English แม่นเพิ่นอยู่ประเทศ นั่นไหมเพิ่นพิมพ์มาเห็นมัน
แต่ว่า ผมรู้แต่ว่า ธงประเทศเขานะสิ
ประเทศสหรัฐตอนนั้น
ไม่ใช่หาหารัฐ
นั่นไงอ้อ England
England
อืม England
T O คืออะไรวะ
ไปไหนกัน
อย่าพึ่ง
อันบน
T O คืออะไรเนาะ
หืม
ทอทอทอ
อืม
เขาเขาบอกว่าเขาชื่อทอหรือเปล่า
เดี๋ยวชื่อทอเหรอ
I O อ่าง I O อ่าง N นอหนู
อืม
O โอนออน
Good job.
อุ้ย เหมือนจะบอกประเทศด้วยนะ
อืม
ข้างล่างอ่ะ
อืม ก็นั่นแหละ England
เหมือนเคยเรียน เหมือนเคยเรียนประเทศนี้มาก่อน
เอ้ย นั่นไงธง
อืม
อเมริกา
อืมอเมริกาได้ไง
อเมริกาหรือว่าอังกฤษ
น่าจะ
ก็อ่านดูสิ
ไม่รู้อ่ะ เพราะมันจะไม่มีสมุดเขียน
อเมริก็เอดิ
A at O
อืม
A at O R E U อ่ะโอ้ยไม่ได้หรอกสะกดยังไงก็ไม่ได้แบบนี้
ก็บอกไปบอกว่า โอเคเอา future I can read I can write I understand
เอ้ย แปลว่าเขาตอนนี้เขาดูเรา ไม่มีใครดูเรา
อืม
แต่ตอนนี้เขาดูเรา
Say thank you thank you so much
Thank you so much.
เอา future
A future.
I can read can write
I can live I like
I understand English
I understand.
อืม
Follow.
อ่ะ
อ้าว
อืมเห็นไหมติดตามเราไปมาแล้วเนี่ยสาม
จู ติดตามอะไรกดไลค์
ก็นั่นแหละ
อันนี้มันทางเลี้ยวเขายากตรงไปต้องทางนั้นตอนนี้ถึงไหนแล้วจ๊ะ
เนี่ยสมเด็จ
สำเร็จแล้ว
อืม
ฮะอ่า
มาสองอืม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุลปาลี พาเลาะ
อืมวันนี้เลาะมาส่งหลานอยู่ที่สกูล
สกู
สกูลอินสมเด็จ
สกูอินสมเด็จจ้า
อืม
มันมากะดิกะจุกกะเล็กกะจิกกะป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 ะชาบูเฮาไฮ
โอ้
สี่ท่าน เกือบเกือบห้าแล้วนะอีกหนึ่งท่านนะอีกหนึ่งท่านขอแค่หนึ่งท่านค่ะหนึ่งท่านเท่านั้นสองท่านสามท่านสี่ท่านห้าท่านเอามาให้หมดเลย
อืม
One two three four five six seven eight nine ten Seven one seven three อะไรวะ
อืม
สิบเอ็ดคืออะไรอ่ะ อ้าว
Eleven
eleven
อืม
eleven two eleven three
อ๋อ thirty ถูกไหม
thirty one thirty two
อืม
thirty three
thirty
thirty
thirty five
five thirty
thirty five thirty three
ใกล้ถึงโรงเรียนแล้ว ความความเร็วเร็ว เหตุ
ไม่จอดตรงนี้
โรง เรียนก็จะมาจอดตรงนี้ จอดตรงนี้ก็ได้ แล้วก็เข้าไปเลย ไม่ต้องไปเสียเวลาอยู่ตรงนั้นหรอก
ถึงแล้ว
ถึงอะไรยังอยู่ตรงถนน
หืม
อยู่ตรงถนนอยู่ เดี๋ยวตรงนี้ไม่ได้โอ้ย
เลี้ยวข้างหน้าเหรอ
อืม อันนั้นมันเลี้ยวไม่ได้
อะไรอินสมเด็จบอกคุณ
ฮ่าอ่าเออ
อืม อย่าไปจับ
ค่อยจะเอาเงินไปเติม
เงินอะไรเงินมันมีอยู่ในอันบัตรอ่ะ
เอาก็ย่าบอกว่าเติมวันละร้อยเนาะ
มันละร้อยมันเหลืออยู่จะไปตามเติมทำไมมันก็เหลืออยู่
ป้าอีฟก็เคยบอก
อย่าเอาไป อย่าเอาไปมันเหลืออยู่ไม่ใช่เหรอเงิน
ก็รู้แต่
ฮะ
บอกก็ป้าอีฟบอกว่าให้เติมวันละร้อยนี่
อะไรวันละร้อย
ก็เงิน
มันเงินมันเหลืออยู่ไม่ใช่เหรอจะเอาไปทำไม ทีหลังห้ามไปจกในกระเป๋าย่านะ มันระยะไม่ดีหรือเปล่า ห้ามเลย
ไปจอดนะไม่ต้องไปเข้าโรงเรียน
เอาไปเลยแล้วย่าจะออกไป
เอาไหนย่าบอกว่าจะจอดไง
อืม ขี้เกียจไปส่ง เลี้ยวเข้าไป
ฮะ
เลี้ยวเข้าไปแล้วก็ลงไปเลย
ก็เอาอันนี้ออกสิ
อะไรออก หันมาหาตัวเองก็ได้ตัว มาถึงโรงเรียนแล้วจ้าบอกพี่ป้าไป
มาถึงโรงเรียนแล้ว
เอา bye bye พี่ป้าสิ หืม
บายบาย โอ้ยหนัก
โอเคจ้า อืม โอ้ยหนักจังเลยจ้าสวัสดีค่ะ โอ้ยตาย กระเป๋าก็หนักคักหนักแน่ โอเคจ้าหวัดดีจ้า ขอบคุณมาก ๆ เด้อจ้า